ซึ่งนอกจากนำมาเป็นยาได้แล้วนะคะ ก็สามารถใช้เป็นได้ จะออกดอกในช่วงเดือนสิงหานะคะ ซึ่งดอกของเขาจะคล้ายหมอกเลยค่ะ สำหรับสวนแห่งนี้เปรียบเสมือนปอดขนาดใหญ่ของคนที่นี่นะคะ เนื่องจากมีพืชจำนวนมากที่ช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ ที่นี่เรารวบรวมนะคะ พืชที่อยู่ในเครดิตคาร์บอนค่อนข้างเยอะเลย หนึ่งในนี้ก็คือต้นสัก ช่วงนี้สักก็กำลังออกดอกนะคะ และยังเป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย โดยเปลือกต้นจะช่วยในเรื่องของขับปัสสาวะนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ รถนำชมพาทุกท่านค่ะ ข้ามกลับมายังฝั่งเดิมของสวน บริเวณทางด้านขวามือค่ะ สมุนไพรแก้บิดแก้ท้องเสียและท้องร่วง มีต้นไข่เน่าด้วยค่ะทุกท่าน เป็นไม้ยืนต้นริมทางนะคะ เรียงติดกันเลยค่ะ ทำไมถึงเรียกแบบนี้ เนื่องจากผลจะมีกลิ่นคล้ายไข่ไก่ที่เน่านั่นเอง อีกชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายต้นมังคุดนะคะ นั่นคือพวาค่ะ ที่เจ้าหน้าที่ใช้ pointer สีแดงให้ทุกท่านชี้เห็นนะคะ มีลักษณะคล้ายต้นมังคุดค่ะ พบมากในตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ที่นี่นะคะ ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหนองพวาเลยค่ะ คนไทยสมัยก่อนชอบตั้งชื่อสมุนไพรนะคะ ตามลักษณะหรือว่าตั้งชื่อหมู่บ้านตามที่มีพืชเหล่านั้นขึ้นนั่นเองนะคะ และช่วงนี้สมอไทยกำลังออกผลค่ะ ให้สังเกตทางด้านซ้ายมือนะคะ ผลสีเขียวภาคอีสานเรียกว่าส้มมอ ผลสดรับประทานได้แก้ท้องผูกค่ะ และที่เห็นไม้ล้อมรอบปลูกติดกับว่านหางจระเข้ นั่นคือรงทอง สมุนไพรที่น้ำยางมีสีเหมือนทองนั่นเองนะคะ ที่นี่เลยนำชื่อของพืชชนิดนี้มาตั้งเป็นจุดชมวิวสระรงทองนั่นเองค่ะ เรามีการปลูกพืชชนิดนี้ไว้รอบๆจุดนี้ด้วยนะคะ สำหรับดอกคูณค่ะ ถือว่าเป็นดอกไม้มงคลประจำประเทศไทยนะคะ ที่เห็นเรียงรายซ้ายมือใช่หมดเลยค่ะ เนื้อในฝักนำมาปั้นเป็นลูกกลอนรับประทานช่วยแก้ท้องผูกได้ค่ะ เรียกอีกชื่อว่าราชพฤกษ์ซึ่งเป็นชื่อกลางนะคะ ดอกสีเหลืองนี่คือต้นบานบุรีเหลือง ไม้ประดับที่ช่วยแก้ท้องผูกได้อย่างดีค่ะ สำหรับที่ลักษณะคล้ายต้นกระบองเพชรนี่คือสลัดไดยอดอ่อนนำมาทำอาหารได้ น้ำยางกัดหูด มาบริเวณนี้ค่ะ กระเบากำลังออกผลขวามือเลยนะคะ ที่เห็นผลสีน้ำตาลร่วงลงมาจากต้นเป็นผลแก่จัดค่ะ แล้วก็เป็นอาหารของน้องกระรอกด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเห็นกระรอกค่อนข้างเยอะค่ะ เขาบอกว่านะคะ เนื้อในผลเนี่ยจะมีรสชาติคล้ายเผือกต้ม แต่ต้องระวังส่วนเมล็ดของกระเบา เนื่องจากจะมีสารตัวหนึ่งอาจทำให้เกิดอาการมึนเมาได้นั่นเองนะคะ บางคนแพ้ถึงขั้นอาเจียน มาทางด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็นต้นการบูรนะคะ ที่เห็นใบเล็กๆ นี่ใช่หมดเลยค่ะ แล้วก็มีต้นขนาดใหญ่ที่ปลูกพร้อมกับต้นจันเทศ ต้นไม้ทรงคุณค่า การบูรที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป นำมาสกัดเป็นเกล็ดการบูรปรุงในยาหอมยาดม แก้ลมวิงเวียนศีรษะได้นั่นเองนะคะ สำหรับตรงนี้เป็นการชมสวนแบบ guideline ค่ะ ซึ่งด้านหลังของเจ้าหน้าที่จะมี QR code นะคะ แนะนำสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นโบรชัวร์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ วีทัศน์ภาพรวม หรือจะเป็นเพจสวนสมุนไพร อันนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ จะพบทุกท่านอยู่ในเพจสวนสมุนไพรค่ะ ซึ่งเราขออนุญาตนะคะ ในเรื่องของการถ่ายรูปทุกท่าน เพื่อไปใช้ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์นะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตอีกรอบหนึ่ง ได้ถ่ายรูปไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวลำดับถัดไปค่ะ จะไปส่งทุกท่านที่ตึกพัฒนานิทัศน์ เพื่อชมมหัศจรรย์พันไม้นะคะ สำหรับจุดตรงนี้จะเป็นแหล่งชมมหัศจรรย์พันไม้หรือดอกไม้เมืองหนาวแหล่งที่ 2 แหล่งแรกนะคะอยู่ที่ PTT LNG ซึ่งหลายท่านน่าจะได้เข้าไปชมแล้วนะคะ ตรงนั้นจะเน้นในเรื่องของดอกทิวลิปนะคะ ส่วนตรงนี้จะเน้นในเรื่องของสีสันดอกไม้หลากหลายชนิด และตอนท้ายค่ะ